มาใส่น้อ
สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้กับโคราช
ชีวิตมาฮอดไส คือสิมาโคราช
จ้าคุยเป็นพวกหนึ่งกันไล่มาดีๆขึ้นทางด่วนมาขึ้นมาขึ้น
ผู้ใดพามา
มาแต่สระบุรีดิ
ด่วนเออ
ผู้ใดพามา
บ่น่ะป้ายเพิ่น
มา ไหน
นั่นดินี่บ่น่ะป้าย
โอ้นครนครราชสีมานี่พี่
นครราช
บ่แม่นเฮาโง่ไปทางพุ่นเฮาเลี้ยว
จ้าว่าเผลอเขาเดียวแล่นเอาคือบ่ฮอดหม้องเล่นเป็นซั่นนี่
นี่เด้พี่น้องผู้นี่เด้ผู้
เออ
พามายามพามายามโคราชโคราชครับ
พามา พี่วิทย์พี่วิทย์ขอบคุณพี่วิทย์พามาเลี้ยงเขาพี่น้อง
ข้าวเหนียว นะ ตำบักหุ่งแก้ง่วง
ฮับแล้วบ่แล้ว
เออ
ฮับแล้วบ่แล้วพามากินข้าวอีก
มาเลี้ยงพามาเลี้ยงหมด
อยู่ที่
พามายาม บ้านเก่าบ้านเก่าบ้านเก่าเคยอยู่
บ้านเก่า
บ้านเคยอยู่อูเคยนอนมายี่สิบห้าปีเขตลาดกระบังเรียกลาดกระบัง
นี่คือเขตหยังครับ ลาดกระบังเลยติ
ครับ เขตลาดกระบังสุดท้ายและสุดแล้ว
สุดสุด
ต่อไปก็เป็นไปเป็น
ข้ามคลองสิจากนี้ไปเป็นข้ามคลอง
เลยไปนี่เลยสุดเขตก็เป็นเป็นกับฉะเชิงเทราแล้วแปดริ้วแล้วบัดนี้เข้าไปเนี่ยตรงไปก็หลวงวัดหลวงพ่อโสธรครับ
เจ้ เอ้า
ตรงไปเลยหลวงพ่อโสธรเลย
ข้ามไปนี่คือเป็นเป็นจังหวัดใหม่เหรอติ
จังหวัดใหม่แล้วนี่สุดเขตแล้วสุดเขตกทมแล้ว
ผมก็รู้จักเด้อพี่น้องบัดที่นี่เอา
กทม บ้านนอกกรุงเทพแล้วเนี่ย
แล่นไปแล่นมาอันนี้คือเส้นใดซั่นน่ะเดี๋ยวอยู่เทิง
เขตสุดท้าย อันนี้เข้าไปสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเส้นข้างบน
รถ
รถไฟฟ้าข้างบนรถไฟฟ้าข้างล่างเป็นทางด่วนทางด่วนเข้าไปสุวรรณภูมิครับเวลาไปสิไปเมืองนอกเอามานี่เด้อมานี่ผ่านนี่ล่ะมาผ่านนี่
กำลังแล่นเรื่อยๆอยู่นี่ สิมีวาสนาได้บ่น้อพี่น้องสิมีวาสนาได้ไปเมืองนอกเมืองนาบ่
ไป ไปดูไบบ่ไปดูไบบ่เดี๋ยวหา
เออ
ว่าเว้ากันอยู่เดะเนาะ
ไปดูไบบ่เรา
เว้ากันไว้ว่าสิไปยามลูกสาวอยู่ดูไบพี่น้อง
ไปขึ้นจองเครื่อง
ไปบ่พี่วิทย์เรา
ไปสหรัฐ
เลาว่าไปได้เลยเลาว่าไปได้เลย
ไปดูไบไปไปเที่ยวอืมแม่นได้อยู่มาขึ้นเครื่องนี่ล่ะเดี๋ยวสิมารับ
ไปเมืองนอกแต่ว่าสิไปเที่ยวเบิ่งหยังล่ะเอ้า
ไปเบิ่งตึกเพิ่นว่า
ไปเบิ่งทะเลทราย
ตึก ตึกทะเลทราย
โอ้เมืองทะเลทราย
เที่ยวไปเที่ยวบ้านเมืองเพิ่น
ไปเบิ่งความร้อน
ร้อนคักเลาว่าร้อนห้าสิบ
ไปเบิ่ง
สามสามนาทีผ่าผ่า
อ๋อคือ
ขาแห้งว่าน่ะ
แม่น
ประเภท
ถ้าแม่นโดนก็ได้แม่นไหม้ตัวซั้น
ไม่แต่ว่าเพิ่นมี
เมืองทะเลทราย
อ่าโดม
ชีวิตเพิ่นพามาเลี้ยงมาส่งแล้วยังมาพาเลี้ยงข้าวอีกป๊า
มามายามบ้าน
ดน่าสิหาหยังสู่พี่วิทย์กินน้อเนาะสิพาไปตึกแหอยู่หนองบ่
ไปเลาะ
เออเดี๋ยว
สิไปเลาะบ้านนำ
ไปย่างไปเอาปลาอยู่บวก บวกนา
อืม
มาย่างสู่กันกิน
กางเต็นท์นำเนาะ
แม่น
กางเต็นท์
โอ้กางเต็นท์เปิด
ตรงนาตรงนา
จ้างหมอลำ หมอลำส่วนตัว
บ่ได้ยาก
จ้างหมอลำหมอลำพ่อหมอลำลูก
หมอลำพ่อหมอลำลูก
หมอลำลุงหมอลำซอย
มีผู้สนับสนุนอยู่ฝั่งทางนั้นอยู่คันว่าแต่ไปมาเร็ว <laughs> พิชิตะเวลาทางไป
เอาเพิ่นว่าจองธงนาพะนะ
สองทุ่งหน้าเอาเลย
เปียคิดตาว่าจองธงนาเด้อเพิ่นว่า
หน้าหน้า
แต่ว่าเห็นแบบบ้านอุ๋งอิ๋งแล้วเออมักนำอยู่บรรยากาศแบบนี้ซั้นดอก แบบบ้านก็ธรรมดาธรรมดาดอกแต่ว่ามักมักมันเย็นฝนตก
พี่น้องมาเบิ่งแนวกิน
มาแล้วตำบักหุ่ง
อันนี้หมี่โคราชว่าซั่นว่า
ผัดหมี่โคราชหมี่โคราช
นี่แสดงว่ามาถึงโคราชแล้ว
ของแท้มาแต่โคราชแท้
อันนี้ตำไทยนั่น
ของของคนนั้น
ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าเด้อ แล้วก็มีปลา
ถามว่าไปส่องเบิ่ง
ไก่ย่างนำ
หม้องเล่นมื้อแลงไปไปส่องเบิ่งแล้ว
เห็นแล้วเก่าเราเคยเล่น
เห็นแล้ว กว้างขวางกว้างขวางดีมารอบนี้
กว้างกว่าเก่าครับ
เพราะเขาเจ้ารื้อหลังคาออกหมดแล้ว หลังคาเต็นท์ออกหมดแล้ว กว้างขวางดี มื้อวานพี่น้องเอ้ยเตรียมผ้าไหมใส่เสื้อสูท ไปฮอด
ปรากฏว่า
เอาไปเอามาซะฮอดยามถ่ายรูปบ่หวีฮอดผม เอาแต่สิเป็นสิตายซั้นผู้ใดก็ได้
เหี้ย เหี้ยแตกเหี้ยแตนว่ามันสิตาย
มันร้อนคักแน่หลาย
อาบ อาบเหงื่อ
กว่างานสิแล้วกว่าสิลงมาเราก็คือจั่งว่ามันคราวเดียวเดะเนาะ
ครับ
แต่ว่าบัด
แป๊บเดียว
บัดลงมาฮอดข้างล่างมืดแหม
อืม
ค่ำแล้วสิบเจ็ดนาฬิกา
ไปหาแนว
สิบแปดนาฬิกาไปหาแนวกิน
แนวอยู่แนวกินมาสู่จะว่าสามสี่ทุ่ม
ซั่วหาแนวกินมาฮอดได้ สามทุ่ม ประยุทธ์บ่ได้กินฮอดข้าว หิวนอนแล้ว ก็เลยนั่งคุยกันอยู่เมื่อคืนบ่แม่นห้าหกทุ่มติ คันฝนบ่ไล่หมู่ข้อยบ่หนีจากกันเดะเฒ่า
น่าสิสอดแจ้งเนาะซั่นเนาะพี่วิทย์
ไว้แกล้งอีหลีพี่เนาะนั่งคุยไปคุยมามันละ
แจ้ง
เอ้
ถูกคอแหมเนาะ
ก็ท่านเสี่ย
คุยได้ทุกเรื่องแหมเนาะ
เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์ม
เพิ่น มาเพิ่นก็ได้เสี่ยฟาร์ม
ฟาร์มวัว
ฟาร์มควาย
ฟาร์มควาย
วัว ควาย
ดีว่าฟาร์มวัว
ควายน้อยควายใหญ่
ควาย
ฟาร์มควายจักล้าน
น้อยหลายน้อย
ควายปล่อยอั่นปล่อยลาด
อืม
ปล่อยลาดไปสามสี่ร้อยตัว แบบเลี้ยงแบบใดซั้นแบบใส่รถอีแต๊กไหมเฒ่ารถอีผู้เลี้ยงควายคือใส่รถอีแต๊กแล้วมุง มุงไปพร้อมแหมเอาข้าวเอาน้ำใส่รถไปพร้อมแล้วค่ำไสนอนหั้นแหม ค่ำไสนอนหั้น ก็เลย
ระบบนายฮ้อยว่าติเพิ่นเฮ็ด
เออเพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นแบบนายฮ้อยคันแม่นสมัยแต่กี้ก็สิแม่นขี่ม้าล่ะคุณผู้ชม
ระบบ
แต่นี่เพิ่นมีรถเพิ่นก็แล่นไปเรื่อยเรื่อยพะนะ มีความสุขดีเดะล่ะ
แม่น
ไปรับจ้างเลี้ยงควายนำเพิ่นซะบ่เกษียณอายุราชการนี่แหม
คือราคาดีแท้วะ
เออ
ราคาดี
เลาเว้าคือเป็นตาคือเป็นตาม่วนแท้ซั้นเดะ
แม่น
คือบ่ขอเลาจักโตสองโต
ผมว่าสิเอาไปเลี้ยง
<laughs> ก็พี่วิทย์โตหนึ่งพ่อยุทธโตหนึ่งไปซั้นตั่ว
เอาไว้ แต่แม่น เอาไปปล่อยไว้ทางพู้นเนาะ
เนาะ มันบ่มีหม้องเลี้ยง
เออ
จั่งว่า
พี่วิทย์เอาบ่พี่วิทย์ห่าเพิ่นให้พี่วิทย์เอาบ่
เกี่ยว
มีหม้องเลี้ยง
โอ้ย
มีเวลาเลี้ยงบ่เรา
บ่ต้องห่วงหาหม้องเลี้ยงเพิ่นเดะ
ต้องหาหม้องเลี้ยงนำ หาหม้องเลี้ยง หาคนเบิ่งดูแลอีก เราก็บ่ว่าง
ส่ำของอั่น
เหลือโตน
ส่ำของอีหล้าน้อยแหล้วบ่มีฮอดหม้องสิปล่อยบัดนี้ข้าวจั่งงามบัดนี้เรือนเพิ่น
บ่แม่นเดะเรา
ควายงัวกับงัวกับควายก็
งามงามงาม
พี่วิทย์
คอกอยู่
จ้องมา
ห่าเว้าถูกคอกันห่าเพิ่นให้ผู้ละโตละโตเดะ
ในคอก เอาอยู่ เอา
<laughs>
เอาไว้ก่อน
ฝากถึงผู้ชายเสื้อเหลืองแหน่เด้อว่าติ
เอาอยู่เออฝากถึงฝากถึง
เอาอยู่
ฝากถึงผู้
เอา จั่งใดก็
ฝากถึงผู้ชายเสื้อเหลืองแหน่เด้อ
เออ
คันหาจั่งใดจั่งหนึ่งก็เอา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 
เว้าถูกคอกันก็เอามาให้ผู้ละโตละโต
ควายน้อยมาให้เลี้ยงจักผู้ละโตแหน่เด้อ ว่าตัวใหญ่ดอกก็ตัวน้อยน้อย
บักโตดเด้อ โตดจักโตเด้อ
ฮะ โอ้บักโตดมันยากแท้ลูก
คือต้องขุนนั่นล่ะ
เออ
เพิ่นต้องดูแลเองเด้อ
เราต้องดูแลเอง
ดูแลเองเฮ็ดเอง
มาเอา
ศึกษาเอง
ควายน้อยมาเลี้ยงมาขุนเอา
อืม เก่งเก่ง
ควายเลาเลาว่าเต้นใส่เพลงได้บ่เดะธรรมดา
โดยเฉพาะตอนนี้ว่าติ
แม่น
โอ้ยเขาไปนี่แหละเนี่ย
เลาเลี้ยงไว้ไส
ฮะ
เลาเลี้ยงไว้ไส
เลาปล่อยลาดหยังวะปล่อยลาดไปนำมันนั่นเลยปล่อยลาดนำภูเขา
บ่ควายเลาแหมอยู่ไสเดี๋ยวนี้ซั้นเดะ
อยู่นี่อยู่ไสก็ว่าลพบุรี
ลพบุรี ลพบุรี อยู่ลพบุรีครับ
เออ
อยู่ลพบุรี
ดูแลอยู่
แม่น
พอดีแต่เราไปยามลูกชายเราก็ไปเอา
เออมันแม่นเวลาไปใกล้
เลาว่าอยู่ใกล้ใกล้กัน
เออ
กันเลย ได้ไปยาม
เลาเช่าเขตพื้นที่ทหารเลาว่า
เอารถหกสิบล้อไป
หกสิบล้อไป
ขน
<laughs> เป็นคนเอาควายลาเลยติเรา
เป็นเขต พื้นที่ทหารบัดทีนี้เขาเจ้าเขาเจ้าเลยไปเช่า
ครับ
เอามาฝากลูกสาวนำตั่ว
บ่ได้บ่ได้ไปเช่าระบบราชการเดะคือคือมันเป็นป่าอยู่แล้วเออเพิ่นก็เลยสสนับสนุนน้ำ
เออหญ้าธรรมชาติไปนำ
ท่าอาญาวัง
เราก็มาฝากอุ๋งอิ๋งนำผู้ละโตตั่ว
ให้
<laughs>
คอกสิได้แยกคอกกันเด้อ
ฝากไปถึงแหน่เด้อผู้ชายเสื้อเหลืองพี่น้อง
อันผู้ชายเสื้อเหลืองมื้อคืนนี่บ่
บ่บอกชื่อดอก
ผู้ชายเสื้อเหลืองมื้อคืนนี่บ่
<laughs> เอาควายน้อยมาเลี้ยง
จั่งใดจั่งใดก็เอามาฝากผู้ละโตละโตเด้อ
เอาควายน้อยมาเลี้ยงแหน่ว่าติ
ฝากพ่อยุทธฝากพี่วิทย์แล้วก็อุ๋งอิ๋งนำบ่
หา หาแนวยากพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงง่ายเดะเลี้ยงควายแหม
ลองมือ
คันบ่มีหมู่ก็สิยากอีก
เกี่ยวหญ้า
อืมแต่ปานนั้นก็คือได้ยินพี่น้องเบิ่งในไลฟ์ว่าอั่น ทองทองพูนเสียว่าสิหา ผู้ใหม่มาเป็นหมู่ทองทันพะนะ
ไหนน้อ
จั่งใด
ป่วยบ่บ่สำบายติก็เลยตายจั่งซี้บ่
ป่วยป่วยนั่นพะนะเป็นอั่นลำไส้
อ
เลยไปฉีดืยาพะเลยช็อกเลยพะนะ
ม
ฉีดยาสองเข็ม
ส่ำพ่ออั่น พ่อเลาเลามามื้อนั้นเลาว่าเบิ่งแหน่เด้อมันคัน
อืมคันเป็นลำไส้มันไปกินอิหยังผิด
อันนั้นมันเป็นลำไส้เออ
มันสิเป็นลำไส้พะนะมันรักษายากเดะเลาว่า
เออ อันไสหยังมันคือหมาไซบีเรียนแท้น้อนี่บ่
เออ มันเป็นหยังแหน่จั่งซี้
เอาลงมือตั่ว
ลงมือมาแล้วได้เวลา
ชีวิต
แก้ง่วงแล้ว มาเด้อมาเด้อ มาอย่างโคราช
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่วิทย์เด้อพี่น้องเด้อทั้งมาส่งทั้งมาเลี้ยงข้าว
ไปแต่มื้อวานนี่เด้ไปแต่มื้อวานนี่เด้
แม่นทั้งไปอั่น
ไปไปแต่มื้อวาน
เดี๋ยวเนาะไปหาหมูนะ
ดีบ่นอนนำกันแต่มื้อคืนนี่พี่น้อง เป็นหยังบ่นอนเดะมื้อคืนนี่พี่น้อง
เดี๋ยวหา
ไปแสดงความ
หลาย
ยินดีดีอิหยังกับลูกชาย
แกนำหลานชายเพิ่น แล้วก็ดีใจที่เขาประสบผลสำเร็จ
ใจดีใจ
นี่ลูกโอ้แบงค์น้องแบงค์ใช่
หือ อ๋ออยู่ด้วยกันตั้งเขาตั้งแต่เป็นเด็ก
ใช่ แน่นอนแน่เนี่ยแค่นี้โตแล้วเป็นนุ่มแล้ว
เอาแสดงว่าร้านประจำพี่วิทย์ตัวนี้
เอานั่นแหมสำสำนักงานเราแหม
ตั้งแต่ ไกล
ไส
อันนี้ไกล
นี่อยู่ข้างข้างตึกหลังนี่
ตั้งแต่พูดแล้ว
โอ้เนี่ย
บ่แม่น
แม่น
อยู่นี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วบ่ล่ะ
เกือบยี่สิบปีเด้เขาเจ้าเพิ่นมีแฟลตมีหยังหมดเลย
อืม เดี๋ยวจะมาสั่งหยังมาเด้อบาด
มาแล้ว ไก่นี่ก็ไก่โคราชเด้อ
อืม
สั่งหยังมาจะได้จั่งสิกินเหลือ
มาถึงโคราชเป็นที่เรียบร้อย
ไก่โคราชร้านโคราชตำกับโคราช มีกับโคราชไก่ย่างกับโคราช
อ่ามาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ซื้อร้านร้านไก่ย่างโคราช
เดี๋ยวเบิ่ง
อ่ะ
มามาลงมือเด้
อันนี้ก็สิขออนุญาตตัวบัดทีนี้ญาติ
อ
ขออนุญาตลุยเลยเด้อ
กินคำใหญ่เดี๋ยวกินให้พี่น้องเบิ่ง
เอาจะค้ำดูสิ แซ่บๆไปเบิ่งจะค้ำเนี่ย
อันนี้คือตำหยังกับปูปลาร้า
ตำไทยอันนั้นตำปูปลาร้า
ที่เดี๋ยวขออนุญาตคุยกันนะพี่น้องเด้อ
เอออันนี้ปูปลาร้า คุยลองเบิ่งคุยแซ่บอยู่
ถ้าวางซั่นจั่งซี้นะครับ การสิใส่ซ้อนมันก็สิบ่
เออคุยเอา
มันสิว่าถึงขิกถึงพริกถึงขิง
อืม เป็นรสชาติรสชาติหนึ่งพี่น้อง ที่
รสชาติใด
มันเป็น มันตำอิหยังนี่ล่ะ
เอ้า
เป็นได
มันเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งแซ่บ
มันแซ่บบ่
เด้ทางโคราช
แต่มันสิเป็นรสชาติอันนี้คือจั่งคือจั่งเราตำมัน
อืม
บักเมี่ยงตำ
เรื่อง
ตำเมี่ยงไหม
เมี่ยงจั่งซี้บ่
อ๋อเออตำโคราชอันนี้เพิ่นว่าตำโคราช
อืม
อืม
อันจั่งแม่นตำปูปลาร้า
มันเป็นรสชาติตำเมี่ยง
นี่ปู อืมโคราช
เพราะว่าพอหยุดเว้ามามันเป็นตาแซ่บ
อืม
ตำโคราชหมี่โคราช
คือจั่งเราตำ
ไก่โคราช
รสชาติเอาบอกอย่างบ่ถูกอันนี้มันคือตำคือตำกล้วย
อืม ตำกล้วยตำตำ
ตำบักเขือคืน
ตำบักยมตำบักม่วง
ตำบักยมใส่แม่นรสชาติ
ตำข่าใส่กันจั่งซี้บ่ ที่ว่ามันออกรสชาติทางโคราชโคราช
อืม
เอาลอง
กินมากินแล้วกินคือกินแล้วคือบักเขือคืน
นี่เด้
แม่น
ใส่ปลาร้า
นี่ไงเขียน
ขออนุญาตซิมเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าบัดนี้ลองชิมปูปลาร้าลองเบิ่ง กินให้แซ่บต้อง กินกับหมี่นำบัดหมี่โคราชนำ แซ่บเอาเป็นได
เป็นไงคือกันบ่ คนละรสชาติ
รสชาติเดียวกัน
อืมเอ้า ลาพี่น้องผู้หยุดสิกินหมดก่อนแม่ติ่ง
อืม แซ่บครับ
รสชาติเดียวกัน แต่บอกคำเดียวว่า อร่อย
อร่อยมาก
ครับ
มาเด้อพี่น้อง
มา
ร้านประจำพี่วิทย์เด้อพี่น้อง
ร้าน
ผู้ใหญ่ใจดี
ร้านโคราช มีโคราชไก่ย่าง
โคราช
ผู้ใหญ่
โคราช
ไก่ย่างโคราช
ใจดีมาเลี้ยงกับข้าวทั้งมาส่ง
อืม
ร้านประจำ เพิ่นนำพี่น้อง
อ่ะคลิปนี้ไว้สำหรับสำหรับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยงยุทธลำเพลิน Official และทั้งเพจน้ำยงยุทธลำเพลิน Official และฝากบ้านฮักน้ำ คุยกับพี่คร่าวๆแล้ว บ้านฮักนี้จะ
มีผู้ดูแลพี่น้องผู้
เดือนหน้าจะได้
จะเป็น
ดูแลให้น้องน้ำดูแลบ้านฮักของพี่ยุทธ
เริ่มอ่าแจ้งพี่แจ้งน้องเราพี่น้องเรา ให้ช่วยกัน
จะเป็นช่อง
ร่วมกิจกรรม
ช่องช่องที่จะทำบุญกุศล
ครับ
ได้หน่อยได้หน่อยก็เฮ็ดหน่อยได้หลายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ช่วยเหลือ สนับสนุนให้กำลังใจ ให้กำลังใจพี่ยุทธนำทีมงานนำ ทีมงานพี่น้องเราเนี่ยมีความสุข ช่วยเหลือดูแลกันดูแลกันรักกัน
ครับ สิเบิ่งแยงกันครับ
รักกันรักกัน
ฮัก
ได้
ผู้ใดมีบ่มี
กันแพงกัน
ช่วยดูแลกัน
ก็เบิ่งกันแม่น
พี่น้อง
เป็นช่องเป็นบ้านฮักที่ไม่ไม่หวังผล ไม่หวังผลประโยชน์บอกไปแล้วเป็นเพราะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นำกัน
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เด้พี่น้องเฮ็ดหยังผิดนี่เพิ่นสิจับเราเลยเดะนี่
แม่ จับหัวอย่างเดียวเลย
<laughs>
อ่ะสำหรับคลิปไว้สำหรับสก่อนพี่น้องครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ